เห็นว่ามีมีที่เรื่องพี่ตูนที่พี่ตูนเข้าไปหาในเรือนจำอะไรเงี้ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
มีโอกาสได้ขึ้นเวทีกับพี่ตูนเป็นเป็นเรื่องวิเศษมากในชีวิต แล้วพี่ตูนก็เขียนไว้ในกระดาษว่า แต๊กร้องเพลงเพราะมากครับ หวังว่าจะได้ร้องเพลงเวทีเดียวกันอีก ขอให้โชคดี ตูน bodyslam อาทิวราคงมาลัย
อันนี้เป็นผ้าตอนที่ผมเล่น เล่นวันนั้นเสร็จ แล้วก็มีคนมอบให้ผมเป็นที่ระลึก วันที่สี่เดือนสิบ สองพันสิบสอง ไปเล่นที่เรือนจำที่นู่น
เฮ้ยสวัสดีครับผม
เดี๋ยวมาเชียร์น้องหน่อย น้องคนที่
อยู่ไหนอยู่ไหนน้องอยู่ไหน
รู้สึกคนที่เป็นพี่ก้องเป็นเป็นเป็นโค้ชใช่ไหมครับ
โหตูน ขอบคุณมาก ใช่เขาปลื้มตูนมาก
เขาเขาเขาเป็นที่มาของเพลงที่ผมเขียนนะฮะ
อือหือถ้าเขารู้นี่เขาน้ำตาไหลอ่ะ
ผมเข้าไปเล่นเล่นในนั้น ใช่แล้วก็แล้วก็ผมก็แปลกใจมากแบบเขาออกมาแล้ว แล้วก็มาประกวดจนได้เข้ารอบนี้นะครับพี่
ใช่ แล้วก็เป็นที่หนึ่งในทีมผมเนี่ยแล้วก็รอบสุดท้ายเขาเลือกที่เพลงตูน
ครับ
อยากร้องเพลงตูนมากแล้วเขาก็เล่าเรื่องราวว่าทำไมเขาถึงอยากจะร้องเพลงนี้เหลือเกิน
ฮะฮะฮะครับ
ประทับใจมาก
เขาเป็นคนที่อยู่ในนั้นนะผมสังเกตว่าเขาไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรอะอยู่ในนั้น คือทุกคนมันก็มีโอกาสเข้าไปอยู่ในนั้นได้แต่พอพอได้คุยแล้วรู้สึกว่าคนนี้ต้องออกมาแล้วทำอะไรได้พิเศษ
อืม
ผมก็รู้สึกรู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นนะก็ไม่คิดว่าจะพิเศษขนาดเนี้ย
เออ
จะแบบออกมาแล้วก็แบบ
ดีเลยอ่ะเขาตั้งใจมาก
จะใช่ใช่ใช่แบบ
อืมผมก็เล่าให้ก้อยฟังผมก็ถ่ายละครอยู่ก็ก้อยไปเล่าให้ตูนฟังใช่ไหมเออนั่นแหละ
ง่าใช่ ใช่ใช่เขาแบบว่าอยู่ทีมพี่ก้องแล้วพี่ก้องก็เล่าแล้วก็บอกเฮ้ยผมจำได้เราจำได้อะไรเงี้ย
เออ โหเขาเคซี่ตูนมากเลยอะ
คิดว่าต้อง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 มาแน่
ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเลยขอบคุณมาก
<laughs> ครับพี่ก้องครับ
เรียกใครเจอแต๊กยังอ่ะ
นี่กำลังเข้าไปเซอร์ไพรส์ค่ะเขา
เขาไม่รู้
เขาไม่รู้ค่ะว่าพี่ตูน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ได้ได้เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนครับ
เอาเลยคุยเลยคุยเลย
ครับครับครับ
ถ้าพูดถึงกระดาษใบนั้นครับ มันมีค่ามากน้อยสำหรับเราแค่ไหน
กระดาษใบนั้นมีค่ามากๆครับ เพราะว่าเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับ เป็นแรงขับเคลื่อนที่ที่ส่งพลังมากๆ
ถ้าสมมติจะขึ้นเวทีพี่แต๊กอยากบอกอะไรกับพี่ตูนบ้างคะเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เรา
อยากบอกพี่ตูนว่า ขอบคุณพี่ตูนนะครับที่ ช่วยส่งพลัง และก็ความหวังผ่านบทเพลงของพี่ บทเพลงของพี่มีคุณค่ากับหัวใจของผมมาก รวมถึงข้อความสั้นๆ ข้อความนั้น ทำให้ผมมีแรง ลุกขึ้นมา ทำบางอย่างเพื่อชีวิตตัวเอง และที่สำคัญคือ ผมอยากส่งความหวังเนี้ยต่อไปสำหรับคนอื่นด้วย ขอบคุณพี่ตูนครับ
ถามว่าเขาจำวันนี้ได้ไหมจำวันนี้ได้ไหม
ตอนที่โชว์หลังโชว์เสร็จอะค่ะ เคยมีให้ให้ของขวัญอะไรพี่ตูนกลับไปบ้างไหมคะ
ให้ของขวัญพี่ตูนกลับไปรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้านะฮะ
เป็นผ้าเป็นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าเขียนอะไรยังไงบ้างไหมคะจำได้ไหม
ใช่ ผ้าเช็ดหน้าเอ่อ ไม่แน่ใจครับพี่
เอาให้เขาดูใช่ผืนนี้ไหม
ใช่ผืนนี้ป่ะคะ
ใช่ครับ ใช่พี่ ใช่ครับ ใช่ ใช่เลยครับ Life in Jail พี่ พี่ พี่ตูน โอ้ โอ้คุณ พี่ โอ้ โห โอ้ สุดยอดพี่
สุดยอดเหมือนกันสุดยอดเหมือนกัน
ครับ
สุดยอดกว่าสุดยอดกว่าผมอีกสุดยอดกว่า สุดยอดกว่า พร้อมไหม
พร้อมครับ
ผมยาวขึ้นนะจากตอนนั้น
ผม
skinhead เก็บไว้อยู่เลย
พี่จำผมได้
จำได้ จำได้จำได้จำได้ดีด้วยเพราะว่า แต่ไม่รู้รู้หรือเปล่าว่าเพลงชุดธรรมชาติมีเพลงหนึ่งที่ที่ที่แต่งมาจาก ตอนเรานั่งคุยกันหน้าใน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  มีเพลงหนึ่งแต่ง แต่ง จากคำตอบที่ที่เรา เราคุยกันเราถามแต๊กว่า
ความฝันกับจักรวาล
ใช่เราเลยเอา อัลบั้มนี้มาให้เพราะว่า ถ้าไม่มีแต๊กก็ไม่มีเพลงในอัลบั้มนี้ชื่อว่าความฝันกับจักรวาล
ขอบคุณครับ
เนี่ย ก็เลยเสร็จให้ ได้
โอ้
ได้
พี่
ได้ได้
สุดยอดครับพี่
สู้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 
ขอบคุณครับ
เนี่ย ทำได้อยู่แล้วมีความสุขกับบนเวทีเนาะ
ครับ
ที่ของเรา
สุดยอดมากพี่
ผมเชื่อว่าแต๊กทำได้อยู่แล้ว
ครับ
เชื่อทำได้อยู่แล้วครับครับโชคดีโชคดีนะครับครับครับรอดูความสำเร็จ
ครับ
อันนี้ผมขอคืนผมว่าไม่
ได้ครับ
ผมมาผมมามาให้ดูเฉยๆว่า
ว่า
ว่าผมยังเก็บไว้อยู่
ครับ
ตอนนั้นไม่มี Life in Crime แล้วก็คนที่นู้นก็พอผมเข้าไปเล่นแล้วก็ทำ Life in Jail ขึ้นมา สองพันสิบสอง
ครับ
เป็นครั้งเดียวที่ผมไปเล่นข้างในข้างในเรือนจำในชีวิตแล้วก็รู้สึก ประทับใจมาก
ครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับ
ครับ
โชคดีโชคดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ตูนมากอย่างแรงเลย
โอ้ยดีมากพี่ก้อง
สุดยอด
ผมมาขอบคุณเขาครับ เพราะว่าเขาเป็นที่มาของเพลงครับ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเพลงเลย
นี่คือแรงบันดาลใจที่ได้จากแต๊ก
ครับ
สุดยอด
ใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มี ดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง